สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับไอเพชรยนต์อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมจะพามารีวิวนะครับเจ้า Nissan Navara นะครับ NP300 ปี 2019 นะครับเป็นรุ่น 2.5 ตัว S นะครับคันนี้นะครับเราขายอยู่ที่ 385,000 บาทเท่านั้นนะครับรถคันนี้นะครับบอกไว้เลยว่าไมล์น้อยมากๆนะครับนึกว่าป้ายแดงนะครับเป็นรถปีใหม่ 2019 ตัวโฉมนะครับโฉมล่าสุดแล้วนะแล้วก็ไมล์วิ่งอยู่ที่ 5,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับถ้าใครพลาดคันนี้รับรองเลยว่าเสียใจและเสียดายแน่นอนนะครับคันนี้มาเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านในและรอบๆตัวรถคันนี้นะครับ ในส่วนของไฟหน้าคันนี้ได้เป็นไฟหน้า multi-reflector นะครับนี่ไฟยังใหม่ๆเลยครับหน้าใสๆเลยนะครับไม่มีร่องรอยการโดนเม็ดหินสะเก็ดหินสะเก็ดทรายชนเลยนะครับในส่วนของด้านหน้าก็ได้เป็นโฉมนี้นะครับโฉมใหม่แล้วนะครับ คันนี้ด้านหน้าได้เป็นกระจังหน้าได้เป็นสีเทานะครับค่อนข้างสวยงามนะครับ นี่มีโลโก้นิสสันอยู่ตรงกลางตามสไตล์ของเขานะครับคันนี้ ในส่วนของคันนี้นะยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับแต่สามารถติดเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคันนี้ ในรุ่นนี้มันเป็นรุ่น standard เนาะคันนี้ก็ยังได้เป็นล้อกระทะอยู่นะครับ ล้อกระทะแท้จากโรงงานนะครับแล้วก็ตัวยางนะครับยังร่องลึกๆอยู่เลยนะครับเป็นยางปี 2019 มาพร้อมกับตัวรถกันเลยนะสำหรับคันนี้นะ และมีไฟเลี้ยวนะครับติดมาที่ตัวรถทั้งสองด้านนะ กระจกมองข้างนะครับได้เป็นสีดำด้านนะครับคันนี้นะครับปรับไฟฟ้าด้วยนะสำหรับกระจกนะครับและติดฟิล์มและติดกันสาดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับคันนี้ นี่ เป็นเครื่อง 2.5 DDI VGS Turbo ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะ บอกเลยว่าร่องรอยการใช้งานน้อยมากๆนะครับใครพลาดไปนะเสียใจแน่นอนนะสำหรับคันนี้ในส่วนของแม็กไรเนอร์เป็นแม็กไรเนอร์แท้จากโรงงานนะ แทบจะไม่มีร่องรอยการบรรทุกเลยนะครับแทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยทีเดียวและในส่วนของด้านหลังก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะครับ นี่ในส่วนของฝากระโปรงหลังนะนี่นะครับมือจับนี่เป็นสีดำด้านนะครับค่อนข้างสวยงามนะครับเข้ากับตัวรถนะครับไฟท้ายนะครับก็ดีไซน์เข้ากับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับและความพิเศษของเขานะครับสำหรับรุ่นนี้เรามีกล้องมองหลังมาให้นะครับบอกเลยว่าแบรนด์นิสสันนะครับไม่มีกักเรื่องออปชั่นและฟังก์ชันต่างๆกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ เป็นไงครับรอบๆตัวรถสวยงามนะครับรถยังเงายังใสอยู่นะครับไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวการชนเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้บอกเลยว่าใกล้เคียงกับป้ายแดงมากๆนะครับแถมไมล์น้อยวิ่งแค่ 5,000 โลเท่านั้นนะครับ ในส่วนของประตูเนาะนี่ได้เป็นระบบฟังก์ชันล็อกแล้วนะครับคันนี้ ดูนะครับกระจกปรับไฟฟ้าซ้ายขวาได้นะครับสำหรับคันนี้ พวงมาลัยนะครับได้เป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับ สีเทานะครับ ค่อนข้างสวยงามดีไซน์เขาเรียบหรูนะครับสำหรับแบรนด์นิสสันนะครับ และมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้นะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับสำหรับ คนขับและคนซ้อนเนาะ ในส่วนของคอนโซลนะได้เป็นสีเบจสี two-tone นะครับเป็นสีเทาตัดสีเบจสวยงามนะครับ มีช่องวาง ของเล็กน้อยนะครับสำหรับสิ่งนี้นะครับและมีเครื่องเล่นซีดีวิทยุแท้จากโรงงานดีไซน์สวยหรูนะครับ เป็นไงครับ นี่แอร์นะครับเป็น manual นะคันนี้ เป็นแอร์ manual ปรับสีระดับนะครับและมีช่องชาร์จไฟมาให้นะครับ นี่ ในส่วนของเกียร์นะครับเป็นเกียร์ manual 6 speed เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้นะ นี่ฟังก์ชันเขาครบมากๆนะครับสำหรับคันนี้ เบาะนะครับได้เป็นเบาะผ้านะระบายความร้อนได้ดีนะครับเป็นเบาะผ้าสีเบจสวยงามนะครับร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยมากๆนะครับสำหรับคันนี้ไม่มีรอยเปื้อนไม่มีรอยขาดของตะเข็บเลยนะครับ นี่ และในส่วนของแคปนะครับสามารถเปิดได้นะครับเพื่อ ความกว้างนะครับคันนี้ถือว่าเฉียบนะครับและดูเบาะหลังนะครับ ในส่วนของแคปยังไม่ได้แกะเลยนะเป็นผ้านะครับเบาะผ้าด้วยเบาะหนังด้วยนะสำหรับอันนี้คันนี้นะครับ นี่ และมีแอร์นะครับติดที่ด้านหลังมาให้นะครับค่อนข้างสวยงามมากๆนะครับ นี่แล้วก็ฟังก์ชันเขานะครับไม่มีกั๊กเลยนะครับสำหรับแบรนด์ นิสสันนะครับบอกไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2,500 ซีซีนะครับบอกเลยว่าแรงมากๆนะครับสำหรับเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีคันนี้ในส่วนของตัวเครื่องนะครับยังใหม่ๆอยู่นะครับไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับรถเพียงแค่ปีเดียวนะครับรถปี 2019 นะครับใช้งานน้อยมากๆนะครับวิ่งแค่ 5,000 โลนะครับสภาพเครื่องฟิตแน่นอนนะครับนี่นะครับแบตเตอรี่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับนี่ร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยนะครับในส่วนของตัวน็อตนะครับฝากระโปรงแก้มซ้ายแก้มขวานะครับดูนะครับไม่มีร่องรอยการขยับนะครับรถไม่เคยโดนชนมาแน่นอนนะครับสำหรับรถคันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเรารับประกันให้แน่นอน 100% นะครับไม่นะครับไม่มีกอแน่นอนนะครับอันนี้เอาหัวเป็นประกันได้เลยครับสำหรับรถคันนี้นะครับนี่ครับ ตัวน็อตไม่มีขยับนะครับรอบๆคันเลยนะครับฝากระโปรงแท้จากโรงงานนะครับมีสติกเกอร์มอก.อยู่ครบนะครับสำหรับ เจ้ารถคันนี้นะครับดูนะครับ สภาพนะครับเกือบ 100% เลยทีเดียวเชียวนะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับรถใหม่น้อยปีใหม่ขนาดนี้ราคาเพียง 385,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ใครที่มอง ตามหารถกระบะที่จะใช้งานอยู่นะครับ ผมแนะนำเลยครับนิสสันนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ดูตะแกรงหน้านะครับ ไม่มีรอยบิ่นนะครับ บอกเลยว่าไม่มีรอยชนเฉี่ยวชนลึกมาถึงข้างในแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะ ยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าNissan Navara NP 300 คันนี้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับ ใครได้ไปรับรองเลยนะครับว่าไม่เสียใจแน่ๆนะครับสำหรับรถราคาเพียง 385,000 บาทเท่านั้นนะครับ และไมล์วิ่งเพียง 5,000 โลเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 089 นะครับ 480 7362 นะครับ ติดต่อไอเข้ามาเลยนะครับ หรือจะเข้ามาดูตัวรถเรานะครับ อยู่ที่สาขา1นะครับ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 นะครับ และสาขาที่ 2 ของเรานะครับ ตั้งอยู่หน้าปากซอยเสรีไทย 95 นะครับสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้จบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ